สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังค่ะ จากการดักฟังทางโทรศัพท์ในยุคสงครามเย็นสู่ระบบเสียงที่ได้รับความนิยมในแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์นะคะเป็นอุปกรณ์การสื่อสารที่สำคัญสำหรับคนในยุคปัจจุบันมากเลยค่ะ มันทำให้เรานะคะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วกว่าการส่งโทรเลขแล้วก็จดหมายมากๆเลยค่ะ แต่เทคโนโลยีมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูกันว่าในโลกของโทรศัพท์ที่เป็นการสื่อสารด้วยเสียงทั้งสองทางนั้น มันมีเทคโนโลยีอะไรที่ถูกนำมาใช้ทั้งแบบถูกๆแล้วก็ผิดๆจนสามารถสร้างความเสียหายในวงกว้างกันได้บ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ การดักฟังและการบันทึกการสนทนา การดักฟังและการบันทึกการสนทนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนโทรเลขหรือว่าโทรศัพท์นะคะ เป็นสิ่งที่ทำมากันอย่างยาวนานมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลก จนมาถึงยุคสงครามเย็นเรียกได้ว่าแทบจะทันทีหลังจากที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับการสื่อสารเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็มีการเริ่มใช้งานกันเป็นล่ำเป็นสันกันในปี 1895 หากใครนะคะที่เคยดูพวกหนังสายลับยุคสงครามหรือว่าสงครามเย็นก็จะเห็นว่าบรรดาหน่วยข่าวกรองนะคะ มีการดักฟังโทรศัพท์กันอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ จะนิยมใช้โทรศัพท์บ้านกันเป็นหลัก โดยการทำงานง่ายมากๆค่ะ คือแค่เชื่อมต่อวงจรของสายต้นกับปลายสายเข้าหากัน แล้วก็ส่งเสียงผ่านสัญญาณไฟฟ้า จากนั้นนะคะ ต้นทางไมโครโฟนก็จะแปลงเสียงผู้พูดเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็ส่งผ่านสายโทรศัพท์ข้ามไปที่ปลายทาง เสร็จแล้วก็จะแปลงสัญญาณนั้นกลับมาเป็นเสียงแค่นั้นเลยค่ะ ง่ายๆ หากใครพอจะมีประสบการณ์มากหน่อยนะคะ ก็อาจจะเคยได้ยินอาชีพโอเปอเรเตอร์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อสัญญาณของทางต้นทาง แล้วก็ปลายทางเข้าหากัน พอเทคโนโลยีนะคะ มีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเราก็จะทดแทนโอเปอเรเตอร์ที่เป็นคนด้วยเครื่องจักรค่ะทำหน้าที่แค่กดเบอร์ แล้วก็มีเสียงตู้ตู้ตู้ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ระบบก็จะสลับช่องสัญญาณไปหาปลายทางได้ทันทีค่ะ ซึ่งเสียงที่เราส่งผ่านสายโทรศัพท์นะคะ เป็นเพียงสัญญาณไฟฟ้าธรรมดา ที่ถ้าหากใครนะคะ แอบตัดสายโทรศัพท์หน้าบ้าน แล้วเอาหูฟังไปต่อ ก็จะทำให้คนคนนั้นนะคะ ดักฟังสายสนทนาของเรา เหมือนที่เห็นในหนังสายลับในยุคก่อนได้ทันทีเลยค่ะ ต่อมานะคะ เทคโนโลยีการบันทึกการสนทนาก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกทีหนึ่งจากเดิมนะคะ สัญญาณไฟฟ้าที่อ่านได้จากสายก็จะแปลงเป็นเสียง แล้วก็เก็บเอามาวิ่งผ่านเครื่องบันทึกเก็บลงไปในหน่วยความจำนะคะ อย่างเช่นเทป หรือว่าแผ่นแม่เหล็กต่างๆ แล้วเสียงนะคะก็จะค่อยๆวิ่งส่งไปที่ลำโพง เพื่อให้เรานะคะยังได้ยินการสนทนาอยู่นั่นเองค่ะ แต่โลกเรานะคะก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีอยู่เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ยุค 2G เครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ได้ถูกพัฒนาให้ใช้งานในระบบดิจิตอล มีการเข้ารหัสทำให้มีเพียงผู้รับแล้วก็ผู้ส่งเท่านั้นที่จะสามารถถอดรหัสแล้วก็รับสารได้ ใช่แล้วค่ะ แล้วเริ่มมีการตระหนักเรียนรู้ถึงความปลอดภัย แล้วก็ความเป็นส่วนตัวตั้งแต่สมัยที่ใช้งานระบบ 2G แล้วค่ะทำให้เรื่องการดักฟังนะคะ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากขึ้นมากเลยค่ะ แต่สำหรับการบันทึกเสียงสนทนาเรียกนั้นนะคะกลับทำได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมไปอีกค่ะ เพียงแค่นำเสียงที่ส่งมาเป็นดิจิตอลบันทึกลงไปในหน่วยความจำแค่นี้ก็จะเรียบร้อยค่ะ ยิ่งมาอยู่ในยุค 3G นะคะ ที่มีแบนด์วิดท์สำหรับส่งข้อมูลเพิ่มขึ้นมหาศาล คนที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านจะรู้ดีว่าระหว่างเน็ต GPRS บน 2G กับ 3G เนี่ยความเร็วมันจะต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย จนต่อมานะคะก็มีเทคโนโลยี HD Voice นะคะที่เครือข่ายโทรศัพท์ในบ้านเรา เป็นเทคโนโลยีการส่งเสียงสนทนาแบบคุณภาพสูง เรียกว่าถ้าโดนอัดรับรองชัดเป๊ะ ให้ Answer เก็บได้ทุกเม็ดแน่นอนค่ะ ในเรื่องต่อมานะคะ เรื่องการสร้างเสียงปลอมค่ะ อีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ถูกนำเข้ามาใช้ในวงการโทรศัพท์กันอย่างแพร่หลายในตอนนี้เลยค่ะ ก็คือการสร้างเสียงปลอมหรือว่าเสียงสังเคราะห์ ไม่ว่าจะใช้นะคะเพื่อจุดประสงค์ของการเป็นเครื่องตอบรับอัตโนมัติสำหรับแก๊ง call center นะคะหรือจะเป็นการเรียกรับยาช่องที่ 2 ต่างก็ได้รับความนิยมทั้งสิ้น ซึ่งการสังเคราะห์เสียงรูปแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราบันทึกเสียงและเปิดเสียงนั้นซ้ำๆดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือการเอาเสียงที่บันทึกเนี่ยมาตัดต่อนะคะ เพื่อเปลี่ยนสารที่ส่งออกไปนะคะ อย่างเช่นการตัดคำนิเศษนะคะ อย่างเช่น เธอไม่ต้องทำเป็นเธอต้องทำวิธีการนี้นะคะ น่าจะเป็นวิธีการที่ทำกันมาอย่างยาวนานมากๆแล้วล่ะค่ะ วิธีการที่อยู่เบื้องหลังของเสียงสังเคราะห์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนี่เองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ระบบคิวที่เวลาเราไปรอรับยาเนี่ยแล้วก็จะมีเสียงประกาศว่าหมายเลขตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดรับยาที่ช่อง 2 ค่ะ ถ้าลองฟังดีๆนะคะ จะรู้ว่าเสียงที่พูดนั้นนะคะ มีการเว้นวรรคอย่างชัดเจน การบอกตัวเลขก็จะบอกเป็นตัวๆนะคะ อย่างเช่น 204 ก็จะบอกว่า 204 ไม่ใช่ 204 เป็นเพราะว่าเบื้องหลังของระบบพวกนี้นะคะ ก็คือมีการอัดเสียงที่ต้องใช้เอาไว้ก่อน ตัวอย่างเช่นเสียงที่เราต้องพูดทุกครั้งอย่างเชิญรับยาที่ช่อง และกลุ่มตัวเลขนะคะ ตั้งแต่0ถึง9เนี่ยพอถึงคิวไหนก็จะเล่นเสียงเชิญรับยา แล้วก็ตามด้วยเสียงของเลขนั้นๆ ประกอบกันก็จะได้ระบบเสียงพวกนี้ออกมานี่เองค่ะ ถ้าจะเอาเสียงในลักษณะนี้ไปหลอกคนใครมันจะเชื่อใช่ไหมล่ะคะ ขนาดเราฟังเนี่ยเรายังรู้เลยนะคะ ว่านี่เป็นเสียงที่มาจากเครื่องตอบรับอัตโนมัติแน่นอนทำให้พลังจากเทคโนโลยีนะคะ ก็ได้ถูกพัฒนาต่อค่ะ โดยใช้วิธีการประมวลผลสัญญาณ เพื่อทำให้เสียงมีความใกล้เคียงกับมนุษย์ยิ่งขึ้น หรือไม่ก็เปลี่ยนเนื้อเสียงไปเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นเสียงแบบเอเลี่ยนค่ะ โดยที่ไม่ได้เป็นการสร้างเสียงใหม่ซะทีเดียว แต่ว่าเป็นการเอาวัตถุดิบคือเสียงคนที่ถูกบันทึกไว้นะคะ มาผ่านกระบวนการ เพื่อให้ได้เสียงใหม่ที่เป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม ซึ่งเรามักจะนำไปใช้กับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Text to Speech ก็คือเทคโนโลยีที่แปลงตัวหนังสือให้กลายเป็นเสียงค่ะ และถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายตั้งแต่การทำหนังสือเสียง ไปจนถึงการอ่านออกเสียงบนหน้าจอสำหรับผู้พิการทางสายตานี่เองค่ะ ปัจจุบันนะคะเรามี Generation AI นะคะที่ไม่ได้มีความสามารถแค่การพ่นตัวหนังสือออกมาเหมือนที่เราเห็นและได้ใช้งานกันในช่วงแรกนะคะ แต่มันยังมีโมเดลสำหรับการสร้างภาพวิดีโอ แล้วก็เสียงได้แล้วด้วยนะคะทำให้เทคโนโลยี TTS นะคะ เก่งกว่าเดิมมากเลยค่ะ จนตอนนี้นะคะแทบจะเรียกว่า AI พูดได้แบบเนียนยิ่งกว่าเดิมไปอีกค่ะ จะเห็นได้จาก Chat GPT ในโหมดที่เราสามารถโต้ตอบกับ AI ด้วยเสียงซึ่งที่เราตอบกลับมาค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ ดีกว่าเสียงเรียกรับยาช่องที่ 2 อย่างแน่นอนถูกไหมคะ ที่สนุกกว่านั้นนะคะ ก็คือในโมเดลรุ่นใหม่ๆนะคะ เราสามารถป้อนเสียงตัวอย่างเพื่อให้ AI เรียนรู้แล้วก็เลียนเสียงของคนคนนั้นได้อีกด้วยค่ะ เพียงแต่ตัวอย่างเสียงนะคะ จะต้องเยอะในระดับหนึ่งเลยค่ะ ไม่งั้นเสียงที่ออกมาก็จะไม่เนียนเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ เรายังไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าพอแก๊ง call center เขาโทรมาเนี่ยแล้วอัดเสียงของเราไปใช้ก็จะปลอมเป็นเราได้ทันที มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ และยังทำในระดับสเกลใหญ่ ๆ มาก ๆ ที่ปลอมเสียงคนหลาย ๆ ร้อยคนเนี่ยยังไม่คุ้มเท่าไหร่เลยนะตอนนี้ค่ะ เทคโนโลยีทั้งสองตัวนะคะ ที่ได้เล่าไปนี้นะคะ ถูกนำไปใช้งานอย่างแพร่หลาย และเราเป็นผู้ใช้นะคะ ก็มักจะได้เห็นกันอยู่รอบตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างความสามารถในการบันทึกการสนทนา เมื่อเข้ากับ AI สมัยใหม่นะคะ ก็จะทำให้ระบบสามารถฟังทำความเข้าใจ และบอกถึงสิ่งที่เราต้องทำไปจนถึงจดบันทึกเรื่องที่เราคุยกันบนโทรศัพท์ทำให้เรานะคะสามารถทบทวนเรื่องนั้นๆ ได้ในภายหลัง ซึ่งณวันนี้นะคะ โทรศัพท์หลาย ๆ ค่ายนะคะทั้ง Apple แล้วก็ Android ต่างก็มีความสามารถในการบันทึกเสียงการสนทนา โดยแต่ละเจ้านะคะ ก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปนะคะ บางเจ้านะคะ เมื่อเรากดบันทึกนะคะ มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนคู่สนทนาว่าเป็นการบันทึกเสียงโดยที่คู่สนทนานะคะ ไม่รู้อะไรเลยก็มีเหมือนกันค่ะ หรือเทคโนโลยีการสร้างเสียงปลอม หรือถ้าให้พูดดูสุภาพก็เรียกว่าเป็นการสังเคราะห์เสียงดีกว่าค่ะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่เข้ามาช่วยในหลาย ๆ เรื่องมากเลยนะคะ อย่างเช่น เป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์สารหรือว่าข้อความต่างๆนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ต้องคงให้คนมาพูดทุกคิวก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งล่าสุดนะคะ ผู้ให้บริการโทรศัพท์ฝั่งเกาะอังกฤษอย่าง Virgin Media 02 ก็ได้พัฒนา AI โมเดลที่ปลอมตัวเป็นคุณยายเพื่อให้มิจจี้โทรหาเป้าหมายของโมเดลนี้นะคะ ก็คือการทำให้มิจจี้เนี่ยคุยกับเครื่องให้นานที่สุด จนทำให้ไม่มีเวลาไปเล่นกับคนจริง เบื้องหลังก็เป็นการใช้ Generation AI เพื่อสื่อสารเป็นข้อความ แล้วใช้ TTS นะคะแปลงเป็นเสียงคุณยายเพื่อคุยกับมิจจี้อีกทีหนึ่งค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ เทคโนโลยีที่มีประโยชน์เหล่านี้นะคะ ก็สามารถถูกเอามาใช้งานในทางที่ผิดได้ด้วย อย่างการบันทึกการสนทนาที่สมัยก่อนนะคะ ก็ถูกนำมาใช้ในงานข่าวกรอง ดักฟังการสนทนา แล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆ ของฝ่ายตรงข้าม หรือกระทั่งนำมาใช้เป็นข้อมูลในการแบล็กเมย์ก็พบเจอกันมาเยอะแยะนะคะ จนมาถึงปัจจุบัน call center สมัยใหม่นะคะ นางก็เก่งขึ้นนะคะ พอรู้แล้วว่าถ้ามีรับสายมานะคะ คนมันรู้เยอะ จึงทำให้คนจริงนะคะ คุยก่อนก็เสียเวลา งั้นก็เอา AI เข้ามาช่วยซะเลยด้วยการให้ AI นะคะ คุยกับคนเพื่อคัดกรองออกมาก่อนค่ะ ถ้าถึงจุดหนึ่งที่คนยังไม่วางสาย ก็ค่อยโอนสายไปเพื่อคุยกับคนจริง ๆ อีกทีนึง ประกอบกับถ้าเอา Generation AI มาใช้นะคะ ก็จะทำบทสนทนาในแต่ละรอบไม่เหมือนกันเลยค่ะ และสามารถเปลี่ยนไปตามคู่สนทนาได้ด้วย ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยนะคะ นี่สินะคะที่เขาเรียกว่าหัวหน้าแก๊ง call center ด้วยความที่การสร้างสรรค์เนื้อหาด้วย AI นะคะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้น ในฐานะของผู้รับสารนะคะ การรับสารอย่างมีสติ และการมีความรู้ในเรื่องของ Digital Literacy นะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในยุคนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับสายโทรศัพท์แปลกๆครั้งหน้านะคะ ก็อย่าลืมสังเกตความผิดปกติก่อนนะคะ แล้วก็อย่าไปคุยกับมิจจี้จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ